ร้านเด็ดออนไลน์ แม่ขายให้ฟรี
อันนี้เป็นใครที่กำลังมองหาแพปลานะครับ SellFish Mart แพปลาออนไล
โอ้
น์
จริงเหรอ
โอ้ โห
โอ้
ไหวไหมไหวไหมมา
แพปลาออนไลน์
ไหวค่ะไหวค่ะ
เฮ้
ไหวไหมคะ
เออ
ไหวค่ะ
ไหวนะอุ้ย
มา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 
ตัวใหญ่มาก
อุ้ยเดี๋ยวช่วยค่ะช่วย
อุ้ย
ทาบหน้าเลยกุ้งทาบหน้าได้เลย
กุ้งทาบหน้าได้เลยจ้ะกุ้งทาบหน้า
ใหญ่กว่าหน้าเลยค่ะ
ใหญ่กว่าหน้าก็แพปลานี่แหละค่ะ
ย้ำอีกครั้งเห็นใหญ่ๆแบบนี้ไม่ใช่หมอนนะคุณผู้ชม
โอ้
ของจริง
เอ้ยใหญ่มากจริงจัง
อุ้ย
ใช
จริงจัง
อัน่นี้
อุ้ยดี
หมึก
ดี
ก็ดี
หอม
เนาะพี่
โอ้โห
ค่ะหมึกหอมขอบคุณ
อลังการมากเอาวางก่อนวางก่อน
เอาวางก่อน
ค่ะ
เพื่อความสวยงามค่ะเดี๋ยว
โอเค
เนี่ยจริงๆตั้งใจมาโชว์แบบว่า
นี่โชว์
มันใหญ่เท่าแขนมันยาวเท่าแขนแล้วมันใหญ่เท่าหน้าจริง
นี่
ยาวเท่าแขนใหญ่เท่าหน้
ๆใหญ่เท่าหน้า
โอ้ย
านี่
มีสโลแกน
ใช่แล้
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
ว
สดๆเลยนะ
เฮ้ยดู
สด
เนี่ย
ดีมากเลยอ่ะเออ
ค่ะสดค่ะ อันนี้คือ SellFish Mart แพปลาออนไลน์นะคะที่บ้านหมิวอะทำแพปลาอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ทำมาประมาณ40กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้
ว้าว
ใช่แล้วทั้งหมดเนี่ยคือที่บ้านคือคุณพ่อคัดหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็คือทุกอย่างที่เราขายคุณภาพเดียวกับที่เราทาน
อ๋อ
โอ
ใช่เพราะฉะนั้นคือตอนนั้นที่เริ่มอะค่ะก็คือทุกคนก็แบบบอกว่าเรากินอาหารทะเลแบบแทบทุกมื้อเลยมันเป็นเรื่องปกติของเรามากแต่เพื่อนก็บอ
้
เออ
กว่าแบบโชคดีมากเขาแบบไม่ได้กินขนาดนี้
ใช่ใช่
เออใช่ใช่
เวลาหมิวไปหัวหินคือหมิวกินพิซซ่า
คือไม่เอาอาหารทะเลแล้ว
ใช่
เห็นภาพ
คนอื่นสั่งกุ้งเราไม่สั่ง
ถูกต้องค่ะ
เออ
ก็เลยเกิดไอเดียว่าโอเคเราขายอาหารทะเลเนี่ยเราคัดมาสดๆคุณภาพสดปลอดสารแล้วเรา
ครับ
อืม
ส่งทั่วประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขึ้นมาเราคัดปุ๊บเราแพ็คซีลแล้วเราแช่แข็งทั้งหมดเลย
โอ
อ๋
้
เพราะว่าเราจะได้รักษาความสดไว้ให้
อ
ค่ะ
ได้สดที่สุด
อืม
ค่ะ
ถึงลูกค้าก็คือสภาพแบบนี้เลยค่ะเราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นอ่ะสามารถเก็บได้นาน
ครับ
มันสะดวกแล้วก็สด
อืม
ที่บอกเลยนะว่าคือ ฝากถึงยายพินที่อุดรนะคะ
ครับผม
แม่ได้ลาดแล้วได้ลาดแล้ว
อ๋อได้
โอ้ยแล้วนี่อย่างปลาหมึกเนี่ยคือเราก็เอาดีออกให้แล้วด้วยคืออันเนี้ย
ครับ
อ๋อ
ละลายปุ๊บไปสับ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 
ได้เลย
คือพร้อมทำอาหารเลย
ได้เลยใช่ใช่ค่ะ
ซีลมาแล้วไงมันเลยเก็บได้นานด้วย
ใช่ใช่ถูกต้อง
เฮ้ย
นะดูสะอาด
ค่ะ
อันนี้เราก็การันตีเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นลูกค้าเขา
อ๋อ
อ๋อเหรอพี่ทิพย์
เรากินอยู่แล้ว
อุ้ย
ใช
ใช่ร้านนี้เรารู้
เฮ้ย
่
จัก
ต้องตามแล้วล่ะ
เนี่ยอย่างอันนี้กุ้งลายเสือ
อืม ครับ
ครับ
อันนี้ปลาหมึกหอม
อืม
นะคะอันนี้ปลาจาระเม็ดขาว
อ๋อ
โอ้เน้น
โอเค
อันนี้อินทรี
ซีอิ๊วนะ
มีซี
นี่
พวกนี้คือแล่มาหมดแล้วคือพร้อมทำอาหารได้เลยใช่
กินกับข้าวต้มนะ โอ้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างอันนี้ก็คือเนื้อปลาอินทรีเนี่ยแล่แล้วนี่เนื้อกระพงอันนี้แซลมอนนะคะแซลมอนเกรดพรีเมียมนี่ทานดิบได้เลย
ไหมคะ อ่า
ซาซิมิ
ฮะเอาอันเนี้ยเหรออ๋อถ้ามันเป็นซาชิมิใช่ป่ะอ๋อโอเค
ใช่ ใช่ละลายซาชิมิได้เลยค่ะ อันนี้แซลมอนนอร์เวย์ค่ะแล้ว
ดีอ่ะ
ครับนอร์เวย์
ก็อย่างอันนี้เนื้อกุ้งอันนี้เนื้อกุ้งแชบ๊วยก็แกะให้แล้วเป็นแกะเปลือกไว้หางเวลาเอาไปทอดกระเทียมหรือทอดเกลือมันก็จะมีกลิ่นหอมของเปลือกกุ้ง
อ๋อโอเคตายแล้วดีงาม
ทำไมดีอย่างเงี้ยทำไมดีอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้
เออ
ดีอ่ะ
อร่อยคือฉีกซองปุ๊บละลายเนี่ยได้หนึ่งจานพอดี
ดี ครับ
อันนี้ก็ทานดิบได้เหมือนกัน
ใช่ ไม่ ได้ค่ะได้
อ๋อได้
ได้ค่ะได้
ได้ได้
เฮ้ยก็ไปแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาไง
ใช่
ได้ได้
ใช่ป่ะ
ใช้น้ำปลาได้
ได้
เออ
เลยค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นหมึกกล้วย
อ๋อ
ครับ
ใช่
โอเค
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง แม่แคบเลยนี่ แคบแม่แคบเลยแม่
F เลยแม่ F F
โอ้
F F F ค่ะแม่ F
F เลย อุ๊ย
สุดยอด
ของเราเห็นแล้วละของดีคุณภาพดีสดอย่างนี้ราคายังไง
อืม
อ่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าราคาของเรานะคะ คือเราไม่ได้แพงถ้าเทียบกับคุณภาพ
อืม
คุณภาพนี่คือพรีเมียมมาก ราคาถือว่ากลางๆอย่าง
อ่า
อืม
นี้ดีกว่าไม่ได้เน้นของถูกไม่ได้ขายแพงโหดนะคะคือราคากลางๆแต่เทียบคุณภาพแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
อ่า จ้ะ
คือราคาจับต้องได้นะคะ
อืม ใช
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่พันกว่าคนตอนนี้นะคะ
่ ค่ะ
ใครอยากจะได้วัตถุดิบดีๆทำอาหาร F ได้เลย F ที่ไหนอะ
อ่ะ F จะเข้าไปในเพจ Facebook ก็ได้นะคะ Facebook ก็คือ SellFish Mart นะคะ หรือว่าทาง LINE แอดก็ได้ SellFish Mart เหมือนกัน สามารถ search SellFish Mart ได้เลย เดี๋ยวขึ้นทุกช่องทางเลยค่ะ
ว้
โอ้
ใช่แล้ว
าว
ย
ก็ Promotion โปรโมชั่น
เออมา
ยังไม่ได้ถาม
ยังไงยังไง
โปรโมชั่น
เลยสุดยอด
ปกติอะคือก็ไม่ได้ลดไม่ค่อยได้ลดเยอะมากมายค่ะ แต่ว่าวันนี้คือจะให้เป็นคูปองเงินสดนะคะ 3,000 บาท แต่ว่า
เอ้
พระ
ย
ลด 15%คือจ่ายเพียง 2,550 บาทค่ะ
โอ
เอาหมิว้พี่เพิ่งซื้อไปเมื่อวาน
ใช่ เอาใหม่ได้ เอาใหม่ได้
ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มพี่ทิพย์
น้ำตาไหลเลยโอเค
ต้องซื้อเพิ่มในงานอันนี้เฉพาะโปรในงานใช่ป่ะฮะ
สุดยอดมาก
ใช่เฉพาะโปรงานนี้อย่างเดียว
เฉพาะงานของ
จ้ะ
บอกว่ามาจากไลฟ์แม่มณีนะคะ
เรา
โปรนี้เลยที่
โอ
โอ
โอ้โห
เดีย้ว
ย
้ยจริงจังมากอ่ะ
แม่มณีเขาจัดให้นะ
แม่มณีนี่ยอมแม่มณียอม
นี่เราซื้อเขามานานมากเราไม่ได้โปรแบบนี้เลยนะ
โอ้ย Customer Insight อ่ะ
นี่ไง
รับประกันนะสดมาก
ค่ะเท่าที่
ถ้ามีแบบเตาตรงนี้ก็ทำได้เลย
นี่คือเท่าที่ดูเลยนะคะบอกจากใจทั้งสวยทั้งใหญ่อ่ะ 1 2
สวยใช่เนี่ยสวย
เนอะ
3ใหญ่อะไรนะยาวเท่าแขนใหญ่เท่าหน้า
ยาวเท่าแขนใหญ่เท่าหน้า
นี่ไง
ใช่สวย
ดี
เออ
ชอบอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ชอบ
ไม่น่าเชื่อว่าทั้งหมดนี้จะสามารถบรรจุในกระเพาะเล็กๆของพี่กี้ได้
พี่อาร์มเมื่อกี้อาร์มก็บอกพี่ครับพอน้องมูดาโชว์นี่ใช่ไหม
เออ
ค่ะ
ผมอยากกินข้าวต้ม
ข้าวต้มข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้มปลาอินทรีโอ้ยเด็ด
เนี่ยเรา
เล็งไว้แล้ว
มาก
ข้าวต้ม
อาหารเช้า
สองคนนะน่าจะมีกล้องสองตัว
แล้วก็แบบ
อยากให้กล้องสองตัวกล้องหนึ่ง
กล้องสอง
ไปทางนี้อีกกล้องหนึ่งมาทางนี้
เมา
ซุบซิบ
เห็นปลาจระเข้หนึ่งซีอิ๊วอย่างนี้นะฮะสุดยอดเลยดีอย่างนี้ต้องได้ของที่ระลึกครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมพี่ปีครับ
พี่ปีเชิญค่ะ เราจะแพ้พี่ปีพี่ปีน่าจะ F แล้ว
ใช่ไม่ทันเนี่ยพี่ปีอยู่ข้างล่างไง
พี่ปีน่าจะ F แล้วพี่ว่า
ใช่ค่ะ
นี่
ค่ะ เห็นอาหารทะเลนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดสายสุขภาพนะคะก็จะเลือกทานอาหารที่เป็นเนื้อป่ลาหรือก็อาหารทะเลใช่ไหมคะ
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
ก็หวังว่าจะขายดีนะคะ เป็นร้านค้าแม่มณีเดี๋ยวทางเราจะเชียร์เต็มที่เลยค่ะขอบคุณนะคะ
เย
เย้้